ตั้งแต่โบราณกาลมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่หยุดนิ่ง การเคลื่อนที่ การอพยพ การล่าสัตว์ การค้าขาย ล้วนต้องอาศัยทางเดิน จากรอยเท้าของคนยุคหิน กลายเป็นเส้นทางของโลกที่ขยายยาวออกไปเรื่อยๆ ตามการพัฒนาและความต้องการของมนุษย์ เรื่องของถนนจึงไม่ใช่แค่ทางที่ใช้สัญจร แต่เป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรม ยิ่งถนนดีเท่าไหร่ ยิ่งสะท้อนความรุ่งเรืองของสังคมนั้นมากเท่านั้น เส้นทางธรรมชาติ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์เดินตามทางสัตว์ป่า เส้นทางที่เกิดจากการเหยียบย่ำซ้ำๆของสัตว์ใหญ่ เช่นช้างหรือกวาง คนในยุคนั้นจึงใช้รอยทางธรรมชาติเหล่านี้ในการเคลื่อนย้ายระหว่างหมู่บ้าน ล่าสัตว์ หรือหาน้ำ ไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าถนน มีเพียงพื้นดินที่ถูกใช้ซ้ำจนกลายเป็นทางเดินดินแคบๆ เส้นทางการค้าโบราณ เมื่อมนุษย์เริ่มรวมตัวเป็นชุมชน เกิดการค้าขายแลกเปลี่ยน เช่น เส้นทางสายไหมของจีน เส้นทางเกลือในแอฟริกา เส้นทางค้าทองคำของอียิปต์ คนเริ่มต้องการเส้นทางที่คงทนกว่า เพื่อให้ขบวนอูฐ ม้า หรือเกวียนสามารถเดินทางได้สะดวกขึ้น จึงเกิดการถมดินหรือปูหินหยาบเป็นครั้งแรก ถือเป็นต้นแบบของถนนยุคแรกๆ ถนนหินของโรมัน จุดเริ่มต้นของวิศวกรรมถนน อาณาจักรโรมันถือเป็นผู้บุกเบิกการสร้างถนนอย่างแท้จริง พวกเขาสร้างถนนหินแกร่งยาวกว่า 80,000 กิโลเมตร เพื่อเชื่อมโยงเมืองหลวงกับเมืองต่างๆ ในยุโรป ลักษณะเด่นของถนนโรมันคือ มีการขุดร่องลึกและถมด้วยหินหลายชั้น ระบบระบายน้ำในตัว ปูหินแผ่นใหญ่บนผิวสุดท้าย มีความลาดเอียงเล็กน้อยเพื่อให้น้ำไหลออก ถนนโรมันหลายเส้น เช่น Via Appia ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน เป็นสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมที่รู้จักการวางแผนระยะยาว ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงและเครื่องยนต์ช่วงกลาง หลังโรมันสลาย ถนนหลายเส้นเสื่อมโทรม บางแห่งกลับไปเป็นดินอีกครั้ง ในยุคนี้คนหันมาเดินทางทางน้ำมากกว่า เพราะทะเลสะดวกและปลอดภัยกว่า แต่พอเกิดการฟื้นฟูศิลปวิทยา เมืองต่างๆ เริ่มฟื้นเศรษฐกิจ จึงมีการซ่อมและสร้างถนนใหม่เพื่อขนส่งสินค้าทางบกได้ดีขึ้น ยุคอุตสาหกรรม ถนนกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลัก คริสตศตวรรษที่ 17 ถึง 19 เมื่อเครื่องจักรไอน้ำและรถม้าเกิดขึ้น ถนนก็ต้องแข็งแรงกว่าเดิม จอห์น แม็กแอดัม วิศวกรชาวสกอตแลนด์ ได้คิดค้นระบบถนนแม็กแอดัมโรด โดยใช้การบดหินละเอียดถมทับกันแน่นหลายชั้น ทำให้น้ำไม่ซึมง่าย และรถวิ่งได้เรียบขึ้น ต่อมาได้พัฒนาเป็นถนนยางมะตอยหรือ Asphalt Road ซึ่งเรายังใช้มาจนถึงปัจจุบัน การถือกำเนิดของรถยนต์และทางหลวง ปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 รถยนต์เริ่มแพร่หลาย ถนนจึงต้องปรับตาม หลายประเทศเริ่มสร้างทางหลวงหรือไฮเวย์เพื่อให้รถวิ่งได้รวดเร็วและปลอดภัย ปีคศ 1913 สหรัฐอเมริกาเริ่มสร้างลินคอล์นไฮเวย์ถนนข้ามประเทศสายแรก ปีคศ 2482 เยอรมนีสร้างโอโตบาน ถนนความเร็วสูงแห่งแรกของโลก จากนี้เองถนนกลายเป็นเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจโลก ถนนในยุคใหม่และอนาคตหลังถึงปัจจุบัน ถนนในยุคเทคโนโลยี ศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ถนนไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านอีกต่อไป แต่เป็นระบบอัจฉริยะ มีไฟส่องสว่างอัตโนมัติ กล้องวงจรปิดตรวจจับการจราจร ป้ายดิจิตอลรายงานสภาพเส้นทาง ถนนบางประเทศติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์ Solar Road เพื่อผลิตไฟฟ้า เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ถนนสื่อสารกับผู้ขับได้ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ถนนในประเทศไทย ประเทศไทยเริ่มสร้างถนนสมัยรัชกาลที่ 4-5 เช่น ถนนเจริญกรุง พศ 2417 เป็นถนนสายแรกที่สร้างตามแบบตะวันตก ต่อมามีถนนเพชรบุรี สาทร สีลม เป็นต้น เพื่อรองรับรถม้าและรถยนต์ยุคแรก เมื่อเข้าสู่ยุครถยนต์หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ถนนไทยก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว เกิดโครงการทางหลวงแผ่นดินเช่น ถนนมิตรภาพ เพชรเกษม สุขุมวิท และในยุคใหม่ก็มีทางด่วนและมอเตอร์เวย์เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองใหญ่ ถนนแห่งอนาคต ในปัจจุบันถนนกำลังเข้าสู่ยุค smart road ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ AI และยานยนต์อัตโนมัติ รถไร้คนขับจะใช้ถนนที่ติดเซ็นเซอร์และสัญญาณสื่อสาร ผิวถนนบางแห่งผลิตพลังงานจากแรงกดของรถที่วิ่งผ่าน มีการทดลองใช้ถนนเรือนแสงเพื่อความปลอดภัยในเวลากลางคืนด้วย และในอนาคต ถนนอาจไม่ใช่เพียงพื้นทาง แต่เป็นเครือข่ายสื่อสารพลังงานและข้อมูลที่อยู่ใต้รถคนทุกคัน ถนน เส้นทางแห่งอารยธรรมมนุษย์ จากรอยเท้าของสัตว์ สู่ทางหลวงอัจฉริยะ จากเส้นดินฝุ่นแดงในป่าลึก สู่ถนนคอนกรีตที่สว่างไสว ถนนคือหลักฐานที่บอกว่ามนุษย์ไม่เคยหยุดเดินทาง ทุกครั้งที่เราก้าวออกจากบ้านบนถนนเส้นใดเส้นหนึ่ง เรากำลังเดินอยู่บนประวัติศาสตร์หลายพันปี ประวัติศาสตร์ของความพยายาม ความเชื่อมโยง และการมุ่งสู่อนาคต